ก่อนอื่นก็ใส่ยีสต์ลงไปเลย หนึ่ง ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ ห้าสิบ กรัมน้ำเข้าไปเลย ต่อด้วยไข่นะคะ ใช้ไข่ขาว หนึ่ง ฟอง แล้วก็ไข่แดงครึ่งฟอง ไว้ทาหน้านะคะ ผสมให้เขาเข้ากันเลย น้ำตาล สอง ช้อนชานะคะ โยเกิร์ต เจ็ดสิบ กรัมนะคะ เติมเกลือเข้าไปนิดหน่อยเองนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา ก็ค่อยๆใส่แป้งนะคะ แป้ง สามร้อย กรัมวันนี้ ด้วยความที่ว่าช่วงนี้หลานๆจะมาที่บ้านช่วงกลางวัน สามีมีความสุขมากในการเลี้ยงหลาน ทำอาหารนู่นนี่นั่นให้หลานกิน ก็พลางๆว่าจินาจะพาขนมปังไปที่ทำงานด้วย ก็เลยมานวดขนมปังให้หลานๆกินด้วยดีกว่า รอบที่แล้วก็ทำโดนัท ไม่น่าเชื่อนะคะว่าโดนัทเกลี้ยง เกือบเกลี้ยงนะคะ ไม่เกลี้ยงซะทีเดียว ก็เหลือตั้งไว้หลายลูกเหมือนกัน ดูลักษณะท่าทางแล้วน่าจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเติม เมื่อกี้น้ำ ห้าสิบ กรัม ค่อยทยอยเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ก็แป้งก็ตามสภาพอากาศ ตาม ตามความชื้นของแป้งด้วยนะคะ แต่ละชนิดคือไม่เท่ากัน วันนี้จินาทำกับแป้งอเนกประสงค์ที่จะนิ่มกว่าปกติหน่อยนึง ค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะนิ่มมากเกินไป ประมาณนี้ก็น่าจะได้ละ เติมเข้าไปประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ว่าสองช้อนโต๊ะนี่แหละ ค่อยๆเติมไปทีละนิด ทีละหน่อยก็ได้แล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะนิ่มมากเกินไป ใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นวดต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ นวดให้เขาเป็นก้อนเข้ากันดีก็ได้แล้วนะคะ ทาน้ำมันนิดนึง ปิดฝาตั้งไว้ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่าเลย ได้เวลาแล้วนะคะ เขาขึ้นมาเป็นสองเท่าแล้ว มานวดกันต่อเลย วันนี้ใช้เป็นไส้กรอกแผ่นนะคะ ได้เวลาแล้ว ตอนนี้ก็เปิดเตาตั้งไว้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปในไข่เมื่อกี้นิดนึง เอาเข้าจริงๆก็คือนมหมดนั่นเอง ผสมน้ำเข้าไปเลย โอ้ ใช้เตาอบเล็กนะคะ อบไปเลยจนกว่าเขาจะออกมาสีสวยเลยนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาบนล่างพร้อมพัดลม อืม ขนมปัง อบเสร็จสดๆร้อนๆ คือหอมมากเลยนะคะ อืม เดี๋ยวต้องไปดูกันต่อพรุ่งนี้ว่าเขาจะนุ่มไหม ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ